ครับก็สวัสดีนะครับผม นะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยเด้อพี่สวัสดีนะครับ <coughs> มานะวันนี้พี่ผมพาพี่ๆเอ่อกลับมาเอ่อกลับมาดูว่าผีกระสือยังอยู่ในบ้านหรือเปล่านะพี่นะก็บ้านหลังนี้ที่ผมพาพี่ๆมากันวันนี้ก็คือบ้านปอบนะเป็นบ้านผีปอบนี่แหละแต่ว่าไอ้ผีปอบเนี่ยผมคิดว่ามันคงจะไปแล้วแหละเนาะมันคงจะหนีกลับขึ้นไปอยู่บนภูเขาแล้วเลยครับพี่ๆครับ <coughs> แต่ว่าทีนี้ผีกระสือยังอยู่ไงนะผีกระสือยังไม่ได้ขับไล่ไปเลยนะพี่เด้อนะผีปอบอาจจะไปแล้วแต่ว่าผีกระสือยังอยู่นะวันนี้ผมจะมาล่อผีกระสือนะครับผมนะเอาไก่ที่ตายแล้วนะครับพี่ๆนะเอามาล่อผีกระสือนะครับลองดูว่าวันนี้เราจะได้หรือเปล่านะพี่นะเราจะเจอจะจะหรือเปล่านะครับนะวันนี้นะพี่นะมาจับผีกระสือกันนะครับผมนะถึงจับไม่ได้เอ่อขอแค่ถ่ายมันติดจะจะแค่นี้ผมก็โอเคแล้วนะครับนะจับไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าขอถ่ายให้ให้เห็นหัวเห็นไส้นะแค่นี้ก็พอใจแล้วพี่นะไปกันเลยไหมนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลยดีกว่าเนาะ วันนี้พี่จัดหนักจัดเต็มจัดเต็มคาราเบลแน่นอนนะวันนี้อย่าให้เจอนะผีกระสือนะดึงผมแม่งเลยดึงผมแล้วก็ผมจะเอาผมมันเนี่ยไปโขกกับต้นไม้พี่นะเอาแบบให้ร่วงเลยให้ลอยต่อไม่ได้เลยนะถ้าเจอผีกระสือนะพี่นะวันนี้นะครับ <coughs> ไปกันพี่ๆฟังบรรยากาศนะพี่นะคือถ้าผมไม่พูดผมเงียบนี่คือบรรยากาศนิ่งมากนิ่งเงียบมากวังเวงดีมากพี่ฮะคิดถึงลุงพงอืมนะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวหาโอกาสไปเยี่ยมลุงพงนะครับผมไอ้นี้มันคือต้นต้นใบยาสูบนะครับพี่ๆครับนะต้นใบยาสูบเด้อก็นะพี่ๆท่านอ่าน้องๆหนูๆอาจจะยังไม่เคยเห็นนะบุหรี่ยาสูบเขาทำจากอะไรเขาทำจากใบนี้แหละหนูเอ้ยนะครับนะเขาเอาไปสับๆทำแล้วก็เอามาทำเป็นบุหรี่มวนให้เราดูดนั่นแหละไอ้ต้นนี้นะครับ <coughs> อย่าเพิ่งโม้ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคพี่นะไม่โม้ก็ได้นะครับแต่บรรยากาศได้จริง ปอบยังอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าอยู่ส่งเสียงหน่อยจ้า <coughs> จัดหนักจัดเต็มให้ค่อยได้ชื่นใจแน่เด้อนะวันนี้ค่อยขอหนักๆนะครับนะค่อยไม่เอาเบาๆนะค่อยไม่ชอบนะครับเบาๆอ่ะ ค่อยขอหนักๆนะถ้าเปิดมาเจอผีปอบนั่งอยู่ข้างบนข้างบนหิ้งพระนี่เป็นเรื่องเลยนะพี่นะแล้วเจอบ่อยด้วย อืม <coughs> เดี๋ยวเช็คก่อนนี่ ไม่มีนะไม่มีใครหลบอยู่ใต้ถุนบ้านนะพี่นะ อืม <coughs> นี่นะพี่นะไอ้ตรงนี้เคยเป็นหิ้งพระเก่ามาก่อน นะแล้วทีนี้ไอ้ผีปงผีปอบเนี่ยมันไม่ได้สนใจอะไรเลยมันขึ้นไปนั่งเลยนะพี่นะแล้วก็ไอ้พระเพ้อเนี่ยมันถีบลงมาข้างล่างหมดเลยตอนนี้น่าจะล่วงไปข้างล่างแล้วแหละ นะน่าจะบาปนะดูเลยนะพี่เด้อ <coughs> เฮ้ย ไม่มีนะ ไม่มีนะ <coughs> ดวงจิตดวงวิญญาณนะครับนะเจ้าที่เจ้าทางผีปอบผีเปิบผีกระสงกระสือนะครับ นะถ้ายังอยู่เนี่ยออกมาจัดหนักๆให้ลูกคนนี้ได้ชื่นใจหน่อยนะครับ นะขอหนักๆนะครับ ทำไมวันนี้มันเงียบจังเลยวะเนี่ย จริงๆนะเงียบมากพี่ ไอ้หนูลูกไปไหนแล้วครับ นะออกมาจัดหนักๆให้ป้าได้ชื่นใจหน่อย เงียบกิ๊บเลยพี่เอ้ย สวัสดีหนึ่งพันท่านนะครับนะฝากขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่ <coughs> อะไร อ๋อถังนะพี่นะถังนะครับนึกว่าอะไรดำๆนะจับใส่กระสอบเลยใช่ไหม เออน่าจะพออยู่นะกระสอบอะ สำหรับผีกระสือนะพี่นะ เอาจริงนะพี่นะวันนี้ถ้าผมเจอผีกระสือลอยมาใกล้ๆผมนะผมจะจับผมมันเนี่ยแล้วก็เอาหัวมันเขกกับต้นเสาต้นเนี้ยเอาแบบให้เลือดอาบเลยแหละนะจับผมมันแล้วเอาหัวเขกอย่างเงี้ยพี่ปั๊บ นะครับผม แต่วันนี้ยังไม่เจอไง <coughs> อย่าให้เจอนะมึง อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  <coughs> จริงๆนะวันนี้มันเงียบจังวะ ปกตินี่มีเสียงกิ่งไม้ตกก็แก้งก้องแก้ง วันนี้เงียบมาก ไอ้หนูลูก จัดหนักๆให้ป้าหน่อยครับเฮ้ย เสียงเหมือนคนเดินตามหลังผม เฮ้ย พี่ มันมีแสง เอ็งใช่ไหมผีกระสือ ใช่เอ็งปะครับ นะพี่มารอแล้วออกมาหาพี่เลย ไอ้หนูลูก <coughs> พี่เห็นไหม มันมีแสงแดงๆอยู่เอ่อทางน้ำนะครับผม นะอยู่ในห้วยเลยแม่งผีกระสือมาจับกบจับเขียดกินมาวะ นะ อย่าให้กูจับทันนะถ้ากูจับทันจะเอาหัวมึงเขกกับต้นไม้อะนะ ให้เลือดอาบหน้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์ไอ้ตัวนี้ก่อนนะ <coughs> ไอ้หนูลูก อยู่ไหนครับ โอ้น้ำแห้งมากพี่ เดี๋ยวพี่เมื่อกี้มันมีแสงแดงๆ ตรงนี้เลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยบ่อยเหลือเกิน อะไรนี่ โอ้พี่เจอปลาวะตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก โอ้โห นะ ปลาตัวใหญ่มากพี่สองตัวมีปูด้วยเอา มีปูด้วยนะครับผม นะ มีปูด้วยมีปลาด้วยเอา นะ มันหายว่ะพี่ แสงแดงๆมันลอยมาตรงนี้แล้วมันหายเฉยเลย เดี๋ยววังเวงว่ะ กลับบ้านก่อนอึ๊บกลับขึ้นไปบนบ้านก่อน <coughs> อุ๊ย นะหนึ่งพันสองร้อยท่านพี่ตอนนี้ฝากขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อะไรจ๊ะ เสียงใครเดินครับ มีเสียงคนเคาะดังมาจากในบ้านวะ อย่าบอกนะผีกระสือมึงวับเข้าไปในบ้านแล้วอะนะก็บอกเลยนะพี่นะวันนี้นะครับนะเราเจออะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันมันมันเกิดขึ้นจริงนะครับผมนะผมเข้ามาในสถานที่ตรงนี้คนเดียวนะครับ นะถ้าพี่เจออะไรมากกว่าผม นะ เดาได้เลยมันไม่ใช่คนมันเป็นผี ไม่ว่าจะเป็นแสงเองก็ตามนะมันเป็นผีนะครับผม เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้พี่ เอาแล้วพี่ เอาละ มันเหมือนมีสโลง เหมือนมีผ้าถุง ใจเต้นว่ะพี่สั่นเลยอะมือสั่นเลยตอนเนี้ยมือสั่นเลยอะ ตัวอะไรวะ
ฉันเอง
ผีปอบพี่ ป้าครับ อะไรวันก่อนแล้ว ขึ้นไปอยู่บนเขาแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังกลับมาอีกล่ะ
ไม่มีอะไรกิน
เอาไม่มีอะไรกินตายแล้ว
ก็มาอยู่ในหมู่บ้าน หากินแถวนี้
นี่นะพี่นะผีปอบนะครับผม
เอาไก่ไหมฉัน
อะไรนะ
เอาไก่ไหมฉัน
อืมเอาไก่มาให้นะ อะไรอ่ะเราคุยกันเรียบร้อยแล้วว่า ป้าจะกลับขึ้นไปอยู่บนเขาไม่มาก่อกวนชาวบ้านแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรกิน หิว
โอ้โหทำไมวันนี้ดุดันจังเลยพูดเบาๆก็ได้ตกใจเออเดี๋ยวอันตรายว่ะพี่ ผีปอบว่ะ หมอผีกูไล่ไล่ปอบยังไงวะให้มันยังอยู่ในบ้านเนี่ย เฮ้ย ของจริงนะพี่นะนี่ผีปอบนะครับนะใครที่ เอ่อที่พี่ๆเห็นอยู่ตอนนี้คือผีปอบนะครับผมมาไม่ใช่คนบ้าไม่ใช่คนสติไม่ดีนะครับนะเจอทุกทีใช่โถพี่ผมไม่ได้เจอคนเดียวไอ้คนอื่นที่มามันก็เจอเหมือนกัน นะ มันดุใช่ดุมาก นะ ปอบตัวนี้พูดจาฉาฉานดีมากพี่ เจอไหมเจอหัวนะ <coughs> เจอหัวดำๆไหม
บอกว่าหิว
โอ้ย มันบอกว่ามันหิวอ่ะ
ดูบอกเขาไม่มีอะไรกิน
เอาก็หาไก่ปงไก่ป่ากินสิ
ด่าไม่ทัน
จับไม่ทัน นี่นะพี่นะ มันไม่ใช่เสียงของชาวบ้านธรรมดานะครับนะไอเสียงของผีนะให้พี่ๆสังเกตเลยเสียงของผีจะเป็นแบบนี้นะครับผม นะพี่เคยดู
พูดแต่จ่าไม่ทำ
เฮ้ย จับไม่ทันอีกเออเอา เอาปืนสักกระบอกไหมเก็บไว้ยิงไก่ป่าไหม
ไม่เป็น
เอาแล้ว
จ่าอย่างเดียว แต่จ่าไม่ทำ
เรามาคุยกันดีๆได้ไหมป้าครับ นะมาเจรจากันดีกว่าอย่าอยู่ในอย่าอยู่ในตรงนี้เลยนะเพราะว่ามันอันตรายกับ หิว เหมือนว่าฝนจะตกด้วยนะพี่นะเมื่อกี้ ถ้าฝนตกลงมาบันเทิงเลยแหละนะกูหลบอยู่ในบ้านกระปอบสองคน
ขากาขึ้นมาสิ
อะไรขู่เหรอ
ขึ้นมาเลย
ถ้าคือผมขึ้นไปจะทำอะไรผมหรือเปล่า
กาคอแน่
เอา จะกัดคอกูแล้ว จะกลับจะกัดคอผมแล้วอ่ะพี่เอาตำรวจมาเลย ฮะ ตำรวจผู้ใหญ่บ้านมาหลายรอบแล้วบ้านหลังนี้มาตอนกลางวันไม่เจอสินะมาเจอแต่กลางคืนเนี่ยพีคมาก
ที่คนก็มีแต่จะไม่ทำ
ขอดูหน้าชัดๆแต่นี้หน้าตาปอบเป็นไงวะ นะ ป้าผมขอดูหน้าหน่อยได้ไหม
อย่าแน่นั้นหรอ
ขอดูหน้าหน่อยได้ไหม อะไรใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นสิเล่าอ่ะโอ้โหจะโดดเข้าหาอย่างเดียวเลย
หลบนะอันนี้บ้านของฉันมาอยู่เอง
บ้านของมึงเหรอป้า
ใช่
ตายเหรอ ก็เราคุยกันแล้วว่าป้าจะกลับขึ้นไปอยู่บนภูเขาอ่ะ
ไปอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีอะไรกิน
อ๋อไม่มีอะไรกินอีกเออ เนี่ยถ้ายอมคุยกับผมดีๆอ่ะผมจะเอาไก่มาให้อาทิตย์ละตัว นะ
ที่นี่แล้วทำไมไม่เอามาล่ะ
เอาก็นึกว่าป้ากลับขึ้นไปอยู่บนเขาแล้วก็เลยไม่ได้เอามาไง
แล้วแต่จ่าไม่ทำ
ไม่มีอะไรกินใช่ไหม
ไม่มีอะไรกินเลย หิว
อะไรนะตอนนี้โทรหาตำรวจโหพี่โทรศัพท์มีอยู่เครื่องเดียวให้โทรไงอ่ะผมต้องปิดไลฟ์อะดิ เราคุยกันดีๆได้ไหมถ้าคุยกันดีๆได้ผมจะเอาไก่มาให้อาทิตย์ละตัวแต่ป้าจะอยู่ที่นี่ก็อยู่ไปแต่อย่าไปทำร้ายชาวบ้านโอเคไหม
ชาวบ้านไม่อะไรจะขโมยไก่เขา
มึงจะไปขโมยไก่เขาทำไมอ่ะ
มาสิ การนัด
กูกลัวว่ะ มันจะเดินเข้าหาผมอ่ะพี่ มันจะมาจกตับผมแล้วอ่ะ ฮะไหนบอกเอาไก่มาเอาไก่อยู่ในกระเป๋าพี่ นะแต่ว่าไอ้ปอบตัวนี้มันกินจุกินเปลืองเหลือเกิน จริงๆนะ วันก่อนเอาไก่ให้มันไปแล้ว แล้วดีลกันแล้วว่ามันจะกลับขึ้นไปบนเขาแต่ทีนี้มันยังกลับมาอีก นะเพราะฉะนั้นไอ้ปอบตัวนี้กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ นะ ไม่ต้องให้มันกินเยอะเดี๋ยวมันได้ใจ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วครับ มันไปหลังบ้านแล้วเหรอพี่ ฮะ ไปหลังบ้านแล้วใช่ไหม เฮ้ย อ้าย มึงนักซุ่มเหรอ มึงลงไปทำอะไรใต้ถุนบ้านป้า
กูจะรอเกมมึงอะดิ
ไอ้ จะกินกูแล้ว
จะเอาไก่ไหมกูไหม
นี่ผีปอบนะครับพี่ๆครับนะที่เห็นอยู่ตอนนี้แล้วพี่เด้อใจเย็นสิเราใจเย็นสิ
จะเอาไก่ไหมกูเปล่า
เอาไก่ให้แต่ใจเย็นสิอย่าทำอะไรผมดิถ้าทำอะไรผมผมจะไปเอาไก่ให้ที่ไหนอะ นี่ก็จ้องกูไม่ห่างเลยเออ เสียโดนกัดคอแล้วเกินพี่จริงๆนะ ผีปอบนะครับผมนะใครที่แบบ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะพี่นะ เข้ามาคนเดียวอ่ะมามาแบบเจอแบบเนี้ยนะจะให้ผมคิดอย่างอื่นได้ไง มันหิวระวังใช่ระวังมันหิว มาเดียวกันดีกว่าป้า ผมเอา เดี๋ยวสิเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสิเฮ้ย
จะกินอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หิว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย กูหลอนหมดแล้วตอนนี้ กูหลอนหมดแล้วเฮ้ย นะใครบอกไม่ใช่ปอบฟังจากเสียงสิฟังจากเสียงแล้วก็ฟังจากดูจากลักษณะมันอะยังไงก็ปอบพี่ นะใครบอกไม่ใช่ปอบกูเถียงใจขาดเลย นะเข้ามาคนเดียวเจอแบบนี้ไม่ใช่ปอบคืออะไรวะ โอ้โหดูมือดูมือ ใจเย็น
หิว
หิวรู้แล้วใจเย็นสิ อะไรเล่า
อยากขึ้นบ้านกู
ไม่ให้กูขึ้นบ้านด้วย ขึ้นบ้านก็ไม่ได้ด้วยห่วงอีก ตายละ
เอาไก่ไหมกู หิว
ไม่ให้มึงหรอกให้มึงเปลืองมากเลยไก่กูอะไก่บ้านกูหมดแล้วตอนเนี้ย
ไก่ปลากระจาไม่ทำ
ไก่ป่าจับไม่ทันมึงไม่ไวไง
มาแก่ อยากขึ้นบ้านกู
ไอ้ ไอ้ไอ้ ปอบไม่ให้ขึ้นบ้านตายแล้ว เหยียบบ้านมันนิดนึงมันบอกอย่าขึ้นบ้านกู โอ้ย โอ้ย โอ้ยอกอีแป้นจะแตก โอ้ย เมื่อกี้เหยียบโดนตอไม้ไปทีนึง โอ้ย ขากระเพกเลยกู โอ้ย
ถามว่ามันจะไหมกูไหมทีนี้ มามาไหม
กูจะเรียกผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยมาจับมึง
ลองดูเก็บไว้หมดเลย
กูจะเรียกผู้ใหญ่มาจับมึง
จับเถอะไม่กลัว บอกว่าไม่กลัว คือว่าไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว
ได้เดี๋ยวมึงรู้กัน
เออ
นะเดินเข้ามาหากูทำไมล่ะเฮ้ย
ลงใช่ไหม ลงใช่ไหม ลงนะ อย่าขึ้นบ้านกู
ขึ้นบ้านมันก็ไม่ได้ด้วย อะไร คุยกันดีๆคุยกันดีๆป้า นะขอละ
ไม่ตอบกูหิว
เฮ้ยเฮ้ย ป้าเฮ้ยปล่อยกูอีก
ไม่ตามมึง
ไอ้เหี้ย ตอนซอยกูขาดเลย ซอยกันผีกูขาดเลยไอ้หอยรอด เฮ้ย มีของด้วยซอยกู เดี๋ยวนะ สร้อยผมขาดแล้วพี่ สร้อยที่อาจารย์ให้ผมมามันดึงขาดเลย สร้อยนี่สร้อยกันผีนะครับผม ดึงขาดเลยอะ ดึงเสื้อผมเกือบฉีกอะเมื่อกี้ สร้อยขาดเลย เดี๋ยวถ้าไม่มีสร้อยกูตายแน่ ก็ไปหาสร้อยก่อน สร้อยหายไม่ได้นะพี่นะสร้อยนี้กันผีนะครับ นะถ้าผมไม่มีสร้อยอันนี้ผมอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้เหมือนกัน ปอบมันคงจับผมกินไปแล้วแหละ ถ้าไม่มีสร้อยอันนี้ เดี๋ยวกลับไปเอาสร้อยก่อน
พักเลย ลงมาดูสิ
ปอบมึงเอาสร้อยกูไปไหน ในมือไม่มีสร้อย สงสัยตกอยู่ข้างล่าง ขอสร้อยกูคืนแล้วกูจะกลับ แล้วพรุ่งนี้กูจะเอาไก่มาให้มึงโอเคไหม ถ้ามึงดุขนาดนั้นอะ
ตามไปเลยอย่ามายุ่ง
เบาๆสิตกใจ เออจะกระแทกเสียงทำไมอะ
ตอนนี้กูอยู่คนเดียว
เบาๆสิตกใจนะ
ไม่ใครยุ่งกูนะ
ใช้อารมณ์ทำไมอะ
โอ้ยหิวนะ
มึงหิวเหรอ โอ้ย อกอีแป้นจะแตกพี่ ตึงจริงๆวันนี้ ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าจะมาเจอไอ้ปอบตัวนี้ ที่ไหนได้เจอเฉย ไอ้นี่ไม่รู้จักพอพี่วันก่อนให้ไก่ไปตัวหนึ่งบอกว่าให้มันกลับไปอยู่ มันไม่อิ่ม
เจอใครมาแต่จ่าไม่ทำ
จับไม่ทัน มึงไม่ไวไงมึงจับไม่ทันอ่ะ
เอาไก่ไหมกู
เอาสร้อยกูมาก่อน
ให้มีช่วย
เอาสร้อยกูมาก่อน
อยากขึ้นมากู ไม่ขึ้น
ให้คืนด้วยเอา เอาสร้อยกูมาก่อน แล้วเดี๋ยวกูหยิบไก่ในกระเป๋าให้มึง สร้อยกูอยู่ไหน
จะไปรู้ล่ะ
มึงดึงสร้อยกูขาดอ่ะ
มันช่วยกันนะกองกูได้ใช่ไหม ผมไม่กลัวหรอก
นี่นะพี่นะที่พี่ๆเห็นอยู่ตอนนี้คือผีปอบนะครับนะ
ผมไม่กลัวหรอกแค่ช่วยแค่นั้น
ใครบอกไม่ใช่ผีปอบผมเถียงใจขาดเลยผมเดินเข้ามาในที่ตรงนี้คนเดียวมาเจอแบบนี้พี่คิดว่าใช่หรือเปล่าล่ะ นะ แล้วแม่งจะกินไก่กินไก่
ทำอะไรก็ไม่รู้หรอกแค่ช่วยแค่นั้น
หาแค่สร้อยทำอะไรมึงไม่ได้ กระจอกอีก
เออ ของปลอมไม่ใช่ของแท้
ไอสัตว์รู้ด้วยของปลอมไม่ใช่ของแท้ แม่ ปอบห้าปอบห้าจีป่ะวะ
แล้วเพื่อนกูไปไหน
เอากูจะรู้ไหมล่ะเพื่อนมึงอะ ไม่เอาแล้วพี่ไม่เอาแล้วผมแบบสร้อยผมหายแล้วอะนะเพราะว่าสร้อยอันนี้ผมปลุกเสกมาแล้วนะพี่นะเพราะว่าถ้าไม่มีสร้อยอันนี้ผมตายแน่จริงๆนะ ผมแบบอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีสร้อยอันนี้นะครับ นะ โอ้ย ตึงมากพี่ตึงจริง ตึงจริงๆนะตึงกว่านี้ไม่มีแล้ว เออ อะไรนะจัดฉาก เออพี่ผมอยากจะให้พี่มาเดินกับผมมากเลยเราจะรู้ว่าจัดหรือไม่จัด ไอ้จัดหรือไม่จัดนะมาเดินกับผมคนบ้าคนบ้าไม่ใช่พี่ คนบ้ามันจะขอกินไก่ทำไม มันขอกินไก่แบบนี้มันเป็นวิสัยของปอบนะพี่นะผมนั่งยันนอนยันให้พี่ๆเลยว่ามันคือผีปอบ นะสุดท้ายนี้ใครแล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อไม่ว่ากันแต่พี่ๆลองฟังจากเสียงแล้วก็เอาฟังจากน้ำเสียงแล้วก็ลักษณะมันดูสินะปอบหรือเปล่าล่ะ ปอบหรือเปล่า นะ ตึงมากพี่วันนี้ตึงจริงๆ ตึงจริงๆสติผมก็จะแตกมันดึงผมอะมันเกือบจะกัดกัดโดนเสื้อผมไปทีหนึ่งมั้งมันจะกัดคอผมอะ ถ้ากัดโดนคอนี่หนังคอขาดเลยนะ หนังคอขาดเลยนะพี่นะ เอออันตรายหรือเปล่าล่ะ นะโอเคเดี๋ยวผมขอเพ่นกลับบ้านกันพี่ไม่ไหวแล้ววันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองเอาไก่มาให้มันดูดูได้มันจะกินไหมแล้วจะให้มันกินต่อหน้าด้วย นะขอบคุณทุกท่านมากพี่ขอบคุณจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไก่มาให้พรุ่งนี้ผมจะเอาไก่มาให้มันแล้วมาดูกันว่ามันจะกินไก่สดๆได้ไหม นะถ้ากินไก่สดๆได้อ่ะโอเค โอเคมันคือปอบของแท้ นะแค่นี้ผมก็ว่าของแท้แล้วแหละ นะโอเคนะพี่นะสำหรับไลฟ์นี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละกลับมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมนะบ๊ายบายพี่บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ขอเพ่นกลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้ว นะเจอกันพรุ่งนี้พี่ ตึงมาก